หอมนะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
วันนี้เราได้โรตีนะคะ มัสยานะคะ นี่ ดูตรงนี้ได้เลยค่ะ มันมีบอกนะคะว่า อะไรเนี่ย เป็นมีใบเตยด้วยชาไทย มีชาโคอัญชันโอ้โหมีหลายอย่างมากเลย มีหลายสีหลายอย่างมากเลยนะอันนี้มีใบเตย มีมีชาไทยด้วย แล้วก็อุ้ยมีหลายสีอ่ะ น่าทานอ่ะ อืมคุณพ่อลองมาชิมกันมา เนี่ย สั่งซื้อได้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เบอร์โทรอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลยคุณพ่อเท
อ๋ออะไรเจ
เนี่ยเอาเนี้ยเท นมนมราดราดหน่อยอันนี้มื้อเที่ยงนะคะ เราก็ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยค่ะ อันนี้ทานของว่างไปก่อนเพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานขนม พวกขนมพวกอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกินเลยค่ะ ที่บ้านจะไม่กินเลยพวกขนมห่อขนมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นโรตีอย่างเงี้ยกินมาตั้งแต่เด็ก ชอบมากคือโรตีทานกับนม นี่ค่ะ พอแล้วคุณพ่อเราเยอะเกินไป
ต้องหาอะไรมาครอบ ระวังตอม
อืมอืมอืม
อืม อืม
นี่นะคะ นี่สั่งซื้อได้ที่นี่เลย นี่นะคะ มีหลายรสมากค่ะ ชาไทยใบเตย ชาโค อืมลองชิมดิรสชาติเป็นไง
โอ้
อืมทานกับนม อร่อย
โอ้ย
<laughs> ใช้มือเลย มาลาใช้กรรไกรตัดไงแต่ก็ตัดใหญ่ไปหน่อยมัสยานะคะ มัสยา โรตีมัสยา
อืม
อร่อยไหม
ว่า
มันนิ่มมากอ่ะ
อืม
ปกติแบบตอนเด็กๆจะกินแบบของบังอ่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยอันนี้มันนิ่มจริงอ่ะ แบบแป้งเขานุ่มมากอ่ะ แล้วแล้วมาลาสั่งเจ้านี้ประจำเลยนะ คือใช่ สั่งเจ้านี้ประจำเลย ขอชิ้นหนึ่งอืม
กินแล้วกินมันเยอ เนี่ย
อ๋อ อืมอร่อย ขอกิน แกงเลียงยอดฟักทอง ได้ฟักทองอ่อนๆมา ได้ยอดฟักทองอ่อนๆมา แล้วก็เก็บฟักทองมาวันนี้ฟักทองออกที่สวนเรา ฝนตกค่ะ ช่วงนี้ฝนตก ยอดฟักทองก็เลยดูสวยงาม ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ก็เลยได้ยอดฟักทอง อ่อนๆมา ก็เลยเอามาทำแกงเลียงค่ะ
อะไรยี่ห้ออะไรเนี่ย เป็นซอสซีเครตโคโคนัทไวท์เทนนิ่งพลัสไฮยาลูรอน มีสารสกัดทั้งหมดสิบสี่ชนิด เด็ดเลยคือน้ำมะพร้าวและไฮยาลูรอน มันช่วยช่วยช่วยอะไรอะไร
ให้ผิวกระจ่างใส เนี่ยทาเนี่ยทาเข้าไปเนี่ยหายหมดเลยทั้งหมด ผิวก็หาย
เซรั่มขวดนี้เท่าไหร่
สามร้อยเก้าสิบบาทเอง
เหรอ
มีแถมสี่ชิ้นเลยทั้งหมด
มีโปรและสี่เปอร์เซ็นต์เลย
ก็ซื้อสามแถมสองขวดในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ถ้าซื้อสามแถมสองชิ้นในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.